เด็ก 15 ปีเขย่าแอนฟิลด์ จอช อาเบะ ซ้อมชุดใหญ่ลิเวอร์พูลก่อนดวลแมนซิตี้ ลิเวอร์พูลเปิดโอกาสให้จอช อาเบะ ปีกดาวรุ่งวัยเพียง 15 ปี เข้าร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของอาร์เนอร์ สล็อตก่อนเกมบิ๊กแมตช์พบแมนเชสเตอร์ซิตี้กลางสัปดาห์นี้ นับเป็นอีกก้าวสำคัญในสัปดาห์ในฝันของเจ้าหนูรายนี้ อาเบะมีชื่ออยู่ในกลุ่มนักเตะชุดใหญ่ที่ลงซ้อมที่ศูนย์ฝึก AXA เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา แม้ยังไม่ชัดเจนว่าเขาลงซ้อมครบทุกช่วงหรือไม่ แต่การถูกดึงขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ ถือเป็นสัญญาณชัดเจนว่าเขาอยู่ในสายตาของทีมสตาฟอย่างจริงจัง เพียง 2 วันก่อนหน้านั้น อาเบะเพิ่งสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดของลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่ายูธลีก หลังลงสนามในวัย 15 ปี 6 เดือน 17 วัน ในเกมพ่าย MSK ซิลิน่ารุ่น 19 แม้แทบไม่มีโอกาสถูกส่งลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกกับแมนซิตี้วันอาทิตย์นี้ แต่การได้ซ้อมกับทีมชุดใหญ่ต่อเนื่อง สะท้อนถึงความเชื่อมั่นที่สโมสรมีต่อศักยภาพของเขา ฤดูกาลนี้ อาเบะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีม U18 ยิงไป 5 ประตูกับ 2 แอสซิสต์จาก 8 นัด และทำสถิติมีส่วนร่วมกับประตูทุกๆ 78.7 นาที รวมถึงเคยยิง 1 จ่าย 1 ในเกมชนะแมนซิตี้ U18 มาแล้ว ลิเวอร์พูลยังไม่ได้จับเขาเซ็นสัญญาอาชีพ และกำลังเผชิญการแข่งขันจากหลายสโมสรใหญ่ แต่การดันขึ้นมาซ้อมชุดใหญ่ครั้งนี้ อาจเป็นคำตอบของสโมสรว่า พวกเขามองอนาคตของอาเบะไว้ไกลแค่ไหน คุณคิดว่าจอช อาเบะ จะเป็นอัญมณีเม็ดใหม่ของลิเวอร์พูลในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าหรือไม่
สนใจสนับสนุนสินค้าช่องได้ตามลิ้งค์ เครื่องโกนขน น้องชาย ไข่ กลูมิ่ง เสื้อยืดคอกลม ยืดเปล่า แมสกันฝุ่น KN94 ขอบพระคุณครับ